สรยุทธ์มาเว้ยดีใจจังวันนี้
เออเหล่เหล่สองสามกันเว้ยเหล่สองสาม
ไม่ดึงไม่ได้มาให้แกได้มาเล่เลยแกได้ไป
เหล่สองสามกัน
ตายเลยเลยจังจัง
บ้านบ้านอยู่ไหนไหนกัน
บริเวณนี้
ไหนไหน
มา
ไม่
นี้ก็คนต้อง
เหวี่ยลงลงมาไปไปให้เหวี่ยลงไปทางนู้น
ทางนี้ก็ลงทางนี้แต่ว่าผ่านข้าง
ไปที่ให้มา ส่วนยางส่วน ของส่วนดี
หมู่เจ็ดบ้านห้วยตงนะ ส่วนถัดไปด้านโน้นก็คือหมู่แปดบ้านทับน้ำเต้านะครับ สองหมู่บ้านนี้เนี่ยคือลึกที่สุดถ้าเราไล่เรียงเข้ามาจากจุดต่างๆจะเห็นเนี่ยนะว่าเส้นทางถูกตัดขาด ถ้ามาทางถนนเนี่ยปกติก็จะเดินทางเข้าออกได้ เอายางพาราอะไรออกมาได้เนี่ยนะแต่ตอนนี้ถูกตัดขาดนับดู ไม่น่าจะต่ำกว่าสิบจุดนะก่อนจะเข้ามาถึงที่นี้ระยะทางทางถนนเนี่ยน่าจะร่วมสี่สิบกิโล นะสจ นะจุดนี้คือจุดที่ลึกที่สุด